Hello and welcome to my YouTube channel three Democracy ten. Please subscribe my channel and click on the bell icon to get latest updates.
สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับ ขอบคุณนะครับที่เมื่อกี้แนะนำรายการว่าวันนี้ รายการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย กับสสสุนัยนั้นไม่ใช่สสสุนัยคนเดียวแล้วครับ แต่วันนี้มีคุณเชาซื่อแท้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแกนนำของผู้รักประชาธิปไตยฝั่งแคลิฟอร์เนีย ในนามกลุ่ม Red ยู เอส เอ ท่านคงได้เคยเห็นผลงานและกิจกรรมของท่าน วันนี้ผมมาเยี่ยมบ้านท่านครับ แต่ไม่ได้พาเพื่อนๆชมบ้านท่านนะครับ แต่พาเพื่อนๆชมความคิดของท่าน ในรายการคุยกันวันเสาร์ค่ำ แล้วก็ความเห็นของเพื่อนๆเข้ามาแล้ว สามสิบ กว่าความเห็น และความเห็นใหม่ๆที่จะเข้ามาเดี๋ยวเราจะตอบคำถาม วันนี้ว่าจริงๆจะเริ่มต้น คุยกับท่านเรื่อง การชุมนุมของผู้รักประชาธิปไตยที่ธรรมศาสตร์ และการชุมนุมของตัวแทนมาเฟียการเมือง ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ตั้งหลักอยู่หน้าศรแดง ก็มีอยู่สี่ สามสิบสี่สิบคน แล้วก็จบไปด้วยดีโดยฝ่ายผู้รักประชาธิปไตยก็ หลีกเลี่ยงเสียไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์ จบไปแล้วว่าจะคุยเรื่องนี้ฮะคุณชาวครับแต่ปรากฏว่าเรื่องที่ต้องคุยก่อนมาเฟียตัวจริง คือคุณอภิรัตน์นี่คือรายการโทรทัศน์ อยู่ต่างประเทศนะครับเรียกมาเฟียอภิรัตน์คงสมพงษ์
ก็อยากเริ่มด้วยคุณเอกชัย
ฮะ
ถูกทำร้ายอีกแล้ว
เอกชัยหงส์กังวาน
ใช่ครับใช่ถูกทำร้ายอีกแล้วถูกลุม ชายสี่คนมาลุมคุณเอกชัย ทำร้ายอีกแล้วถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาช่วยไว้ คุณเอกชัยคงลำบากนะครับ
พอ เอ่อคุณชาวบอกผมว่าคุณเอกชัยถูกทำร้าย ผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะข่าวก็ช่วยกันอย่างนี้ท่านก็บอกนี่ดูข่าวนี่
เวลาเพิ่งผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับวันทุ่มกว่าๆที่เมืองไทยนะครับตอนนี้
ครับ
เอ่อเท่าไหร่
สามทุ่ม
สามทุ่มเพิ่งผ่านมาชั่วโมงกว่าๆเอง
ฮะ ครับ
นะครับ
ผมก็นึกทันทีเลยนะว่าสงสัยเพราะว่าคุณเอกชัยกิจกรรมล่าสุดเนี่ย ไปยืนอ่านแถลงการและประนามคุณอภิรัตน์ นะครับ
เจ้าพ่อตัวจริงมาเฟียตัวจริง
เอ่อ นั่นแหละครับ คือสำหรับคน ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย
ครับ
เห็นท่านบอกว่าเป็นทหารผู้ทรงเกียรติ แต่ผมเห็นหลายคนเต็มทีแล้วครับ มีจิตสำนึกเป็นมาเฟียถ้าเป็นผบ.ทบ.เมื่อไหร่นะคือใครห้ามแตะ
ครับ
ใครไปว่าปั๊บเดี๋ยวถูกจัดการทันที ผมว่าน่าจะมีส่วนนะ
ครับก็ ก็คุมซ่องคุมซอยคุมหมดนี่ครับ
<laughs> แล้วยิ่งท่านอภิรัตน์นี่เป็นที่รู้กันว่าท่านทำธุรกิจสีเทา นะครับ ก็เป็นที่รู้กัน แต่ว่ารายการเรานี่ก็ไม่ได้บอกอะไรมากขนาดนั้นแต่คุณอเนกซันฟันบอกว่าเป็นแมงดาเลย
ครับคือว่ามาบอกให้ประชาชนอย่าล้ำเส้น แต่ว่าประชาชนตอนนี้ไม่ได้ถูกล้ำเส้นนะครับ ถูกมากกว่าล้ำเส้นนะครับ
ในฐานะที่ คุณเชาเนี่ยครับเป็นอดีตผู้สื่อข่าวในประเทศไทย เป็นนักหนังสือพิมพ์ครับ แล้วก็ โยกย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาทำมาหากินเนี่ย ก็นานแล้ว แต่ว่าจิตสำนึกของท่านยังเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ท่านยังตามข่าวอยู่ตลอดเวลาผมถามนิดนะครับว่า จนถึงวันนี้ กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ก็ประกาศว่าถ้าสิบแปดยังไม่รู้คือเมื่อวานนี้นะยังไม่กำหนดอีกว่าพระราชกฤษฎีกาจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะชุมนุม ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ก็ไม่มีอีกพระราชกฤษฎีกา มีแต่การคาดการณ์ว่าวันนั้นวันนี้มันเพราะอะไรในความเห็นคนต่างประเทศอย่างที่ท่านดูเข้าไปในประเทศไทย
ในความเห็นของผมนะครับ ฝั่งรัฐบาลเลื่อน กำหนดการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบัน ฝั่งวิษณุ
ครับ
ไล่ยาวกล่อมคนนู้นกล่อมคนนี้มา ผมว่า รัฐบาลเนี่ย มีพระราชกิจจาพระราชกฤษฎีกาอยู่ในมือแล้วเพราะกำหนดวันเลือกตั้งยี่สิบสี่นี่รัฐบาลทุกคนก็พูดว่าแน่นอนไม่มีเลือกเลือกตั้ง
ครับ
ทั้งป้อมทั้งตู่นะครับ แล้วมาระยะหลัง วิษณุบอก ยี่สิบสี่มีนาเหมาะที่สุด
อืม
ก็ถ้า รัฐบาลหรือวิษณุไม่มั่นใจว่ามีพระราชกิจจาอยู่ในมือแล้วเนี่ยจะกำหนดวันเลือกตั้งว่าวันนู้นเหมาะที่สุดวันนี้เหมาะได้ยังไง ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าเอออาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็มาแล้ว
อืม
สัปดาห์นู้นเดี๋ยวก็มาแล้วกำลังเล่นอะไรกันอยู่นะครับ หรือว่าจะทำเอาประชาชนต้มกบค่อยๆขยายค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยจนน้ำมันร้อนประชาชนตายแต่เปล่าครับประชาชนรู้ตัวดีมากเลยเพราะนั้นจึงมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วจะเพิ่มกระแส การ ต่อต้านการเลือกเลือกเลือกตั้งเลือกตั้งนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าท่านมองว่ากฤษฎีกาเนี่ยอยู่ในมือคุณประยุทธ์แล้ว